วกเอาเลยแม่ตัวไหน เฮ้ยแม่ฉันชอบ
ไม่เยอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เสื้อผ้าฉันหายไปไหนตั้งครึ่งราวเนี่ย นี่เราโดนมิจฉาชีพขโมยเสื้อผ้ากลางวันแสกๆเลยเหรอเนี่ย
โอ้สวยเนาะตัวเนี้ย
จังหวะนี้เลยแม่จัดการเลย นั่นแหละ
อืม
แจ่มเลย
พาคุณแม่มาซื้อเสื้อผ้าเหรอคะ
ครับผม
<laughs> งั้นเชิญเลือกตามสบายเลยนะคะ
ได้ครับขอบคุณครับ ทางสะดวกเอาเลยแม่ตัวไหน เฮ้ยแม่ฉันชอบตัวนี้แม่
ไหนไหน
อุ้ย ไม่นี่เลย
โอ้
โอ้หนูใส่สวยไหมแม่
หล่อจัง หล่อจังเลยใส่แล้ว
แม่ดูก่อนสิ
โอ้โอ้ยรอรอรอเอาเลยเอาเลยเอาเลย
แม่ เอาดูเลยเอาดูเอาดูเอาดูดู
เร็ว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  ไม่เยอะ
ไหนอีกตัวไหนอีก นี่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 สวยชอบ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 
เอามา เอามา
ใส่คู่กับสูทเลย
โอเคโอเค อืม อีกตัวนึง
เร็วเร็วแม่เร็วเร็ว
ไปเอาไปเอาไป เอาเอา
โอ๊ยโอ๊ย เร็วๆสิแม่
อย่าเร่งสิวะ
มันเร่งก็ถูกจับทำไมทั้งลูกเหรอ
เออโอเคไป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 
ไปนะ
เป็นไงคะ
อุ้ย
ชอบตัวไหนบ้างคะ
เออถูกใจตัวไหนไหมครับแม่
อืม
เออ อย่างนั้นต้องขอโทษด้วยนะครับเลือกอยู่ตั้งนานเนี่ยแต่พอดีคุณแม่ไม่ค่อยถูกใจ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเข้าใจค่ะ
ครับเออยังไงเดี๋ยวผมขอตัวเลยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ไปเลยแม่วิว
เรียบร้อยแน่ อ้าว เสื้อตก เฮ้ย เสื้อผ้าฉันหายไปไหนตั้งครึ่งราวเนี่ย เฮ้ย หรือว่า โอ้ย โอ้ย นี่เราโดนมิจฉาชีพขโมยเสื้อผ้ากลางวันแสกๆเลยเหรอเนี่ย เจ็บใจนัก เฮ้ย
อื
โอ้
ม
ย
แม่
เฮ้ยเบาๆหน่อยข้าจะหัวใจวายตายอยู่แล้ว
โอ้โหแม่คนชั่วๆอย่างเราอ่ะไม่ตายง่ายๆหรอก
ไอ้มด ไอ้ลูกคนนี้นี่ ใครคนชั่ว เราก็แค่คนหัวหมอแค่นั้นเอง
<laughs> งั้นฉันต้องขอบคุณแม่นะที่สอนให้ฉันน่ะเป็นคนหัวหมออย่างเงี้ย <laughs> แม่นี่เยี่ยมจริงๆ
ถ้าข้าไม่เก่งจริงเว้ยข้าก็ไม่อยู่รอดมาทุกวันนี้หรอกเว
<laughs> นี้่
ย
มีขิงด้วย แต่ตอนเนี้ยฉันว่าเราเอาของขึ้นรถกันก่อนดีกว่า พรุ่งนี้เราจะได้ไปเปิดท้ายขายของกัน <laughs> เอามา
อ่ะเอาไป
ขึ้นไปเลย
อ่ะ เอาไป
โอ้ยนี่นี่ของฉันนะเนี่ยของฉันนะเนี่ย
อืมเอาไปแล้วเอาไป
โอ้ยสวยสวยทั้งนั้นเลย
เอาขึ้นให้หมดไป
ขึ้นให้หมดเลยนะ
เออเอออ่ะเอาเนี่ยขึ้นให้หมดเลยไป
ขึ้นให้หมดเลย มาฮึบ
อืมไอ้ลูกคนนี้
อุ้ย เอ้าก็แม่บอกขึ้นให้หมดฉันก็ขึ้นหมดแล้วนี่ไง
อื มไปไปเก็บรถเก็บรถ
มาหนึ่งสองสามเฮ้ยชิบ
โอเค อันซ้ำฮึบอืม
อุ้ย นี่
ใจเย็นๆก่อนนะคะพี่แอน แล้วนี่พี่แอนแจ้งความหรือยังคะ
แจ้งแล้วแต่ว่าตำรวจอ่ะเขายังจับตัวคนร้ายไม่ได้เลย พี่อะเซ็งไม่มีกระจิตกระใจจะเปิดร้านแล้วเนี่ย
ฉันรู้ ฉันเข้าใจ และฉันก็เชื่อว่าคนร้ายมันต้องโดนจับแน่นอนค่ะ
นี่นัด ตั้มซื้อเสื้อมาฝาก เนี่ยสวยไหม
สวยมากเลยตั้ม ไปซื้อมาจากไหนอ่ะ
พอดีมีคนมาเปิดท้ายขายลดราคา ตัวนี้สองร้อยเอง
แหม ถ้าไม่ลดราคาตั้มก็คงไม่ซื้อมาให้นัดหรอกนะ
แหม
เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่มัน เสื้อร้านฉันที่ถูกขโมยไปนี่
พี่แอนแน่ใจนะ
แน่ใจสิเสื้อร้านฉันทุกตัวเนี่ยฉันจำได้ทุกตัว ตั้ม นายไปซื้อเสื้อมาจากใครเนี่ย
อืมก็ แม่ลูกคู่หนึ่งมาเปิดท้ายขายอ่ะ
มาเลยจ้ามาเลือกดูเสื้อผ้าสวยๆกันเลยเร็วลดราคาถูกๆเลยจ้าตัวละร้อยสองร้อยเองนะนะจ้า ดูเสื้อผ้าไหมครับสวยๆเลยนะ
เสื้อผ้าลดราคาดิ ซื้อให้แฟนสักตัวดีกว่า
อ่าเลือกเลยครับสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ก็สวยนะ
สนใจตัวไหนดีจ๊ะพ่อหนุ่ม
เอาตัวนี้ก็แล้วกันครับ เท่าไหร่อ่ะ
สองร้อยจ้ะ
ใส่ให้ให้เลย อ่านี่ครับ
ครับ ครับ
ไม่ได้ใส่เองใช่ไหม <laughs> มาเลยครับมาเลยเร็วจูงมือลูกฉุดมือหลานประสานมือแม่ยายมาดูเสื้อผ้าสวยๆเร็วๆราคาถูกได้เร็ว
ต้องเป็นสองแม่ลูกมิจฉาชีพคู่นั้นแน่ๆเลย
อะไรวะเนี่ย นี่ฉันรับซื้อของโจรเหรอ
ตั้มสองแม่ลูกนั้นขายที่ไหนคะ
อ่ะนี่ครับ ขอบคุณนะครับ ขายดีจริงๆเลยแม่หรือตัวเดียวเอง
นั่นน่ะสิ ขายดีจริงๆเลย แถมเสื้อก็ไม่ได้ลงทุนสัก
สักบาท
บาท
นี่ แกสองคนเนี่ยสนุกกันมากใช่ไหมฮะหลอกลวงคนอื่นเขาเนี่ยขโมยของฉันมาอีก
มาได้ไงเนี่ย
มาได้ไงไม่สำคัญหรอก <laughs> สำคัญที่ว่าวันนี้แกสองคนเนี่ยนะได้ไปนอนในคุกแน่
หนูจ๋า เรารู้จักกันด้วยเหรอจ๋า
ป้า เล่นละครเก่งจังเลยนะคิดว่าฉันจำป้าไม่ได้หรือไงฮะ
นี่ นี่เธอตามเราเจอได้ไง
ฉันไม่ได้ตามหาพวกแกหรอกแต่กลิ่นความชั่วของพวกแกเนี่ยมันลอยคุ้งออกไป เนี่ย ทำชั่วแล้วคิดว่าจะลอยนวลได้ตลอดรอดฝั่งเหรอ
แม่ เดี๋ยวฉันนับหนึ่งสองสามเอาเลยนะ หนึ่ง สอง สาม
อืม
จะหนีไปไหนครับ
ตำรวจ
นี่ ฉันไม่โง่ปล่อยให้แกสองคนเนี่ยหนีได้รอบที่สองหรอก
แม่จ๋าช่วยด้วยแม่
หมอนไอ้หมอนลูกแม่
คุณตำรวจครับไม่เอาอะผมไม่อยากถูกจับอะผมไม่อยากติดคุก จับแม่คนเดียวก็พอแล้วนะ
อ้าวไอ้มอนไอ้ลูกเวน
ป้า ป้าไม่ต้องกลัวเหงาหรอกนะเพราะยังไงป้าก็ได้เข้าไปนอนในคุกกับลูกแน่นอน
ไม่นะปล่อย ป้าไม่อยากติดคุก
แม่
ปล่อย
แม่จ๋า